ช่วงปิดโคราชนะครับนะฮะเพิ่นผมผ่านมานะครับจะกลับบ้านพอดีนะครับเดี๋ยวดูว่า Homepro ยังเปิดอยู่ไหม เปิดไหม อ้าวเปิดมีรถ
เปิดเหรอ
มีรถเปิดอยู่
อ๋อ นี่ไง
ยังเปิดนะครับ Homepro นะครับ แสดงว่าพวก เมกะโฮมอะไรก็เปิดเนาะใช่ไหม
น่าจะ
เปิดไหมเนี่ย
ก็มีรถนะนั่นไงคนเข็นรถไง เปิดสิ
รถพนักงานหรือเปล่า
ก็ต้องเปิดพนักงานเขาถึงมา Homepro ก็เหมือนพวกมินิมาร์ทแหละ
<laughs>
คนซ่อมบ้านท่อประปาเสีย
ใช่แล้วท่อประปาแตกอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ยังเปิดอยู่
เตาแก๊สหมดอะไรต่ออะไร
เราจะไปดูอะไรไหมแต่ทำไมข้างในมัน
เราจะซื้อแก๊สไหมจ๊ะถังแก๊ส
ใช่ข้างในมันมืดข้างในมันมืดนะ
แก๊สกระป๋องอะ ไม่รู้ดิ
ปิด
เนี่ยเออปิดนะเจ เออ อ้าว เหรอ
นี่ประตูปิดเลย
เอาแมคโครเอ้ยไม่ใช่โฮมโปร
อ๋อไม่ ปิดนะครับปิด
เอางั้นเราไปซื้อแก๊สกระป๋องแก๊สที่
ที่ บิ๊กซี
บิ๊กซีใช่ไหม
น่าจะซื้อได้อยู่นี่ไงปิดเขาปิดอยู่ เดี๋ยวจะมาดูใกล้ๆดูป่าไอ้ดูป้ายประกาศ เห็นเขา เปิดให้บริการวันที่13ใช่ไหม
3 เมษาโน่นเนี่ย
3 เมษาย น 13นะครับ
มันเป็นเดือนเลยนะพี่เนาะ
ก็ช่วงนี้ไง
เกือบเดือนนะมีนาเมษา
พวกผมจะมาซื้อไอ้ถังแก๊สนะครับถังแก๊สเล็กๆนะฮะถังแก๊สแบบ
แก๊สปิกนิก
แคมปิ้งอ่ะ
อืม
แคมปิ้งนะครับ
แก๊สกระป๋อง
แก๊สกระป๋องนะฮะเดี๋ยวจะไปดูที่ บิ๊กซีเนาะบิ๊กซีสามแยกปาก
อ่า
บิ๊กซีน่าจะเปิดอยู่นะ ใช่ไหม
โอ้ยซูเปอร์มันเปิดอยู่แล้วพี่เจ
เปิดอยู่ แต่ไม่รู้ว่าโซนนั้นเขาจะเปิดหรือเปล่าไง โซนที่ขายพวกอุปกรณ์ที่เราจะซื้อเนี่ยแหละไอ้แก๊สกระป๋องอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เนาะ
โอเค
ในบิ๊กซีนะครับโซนที่ จำหน่ายพวกสินค้าต่างๆนะฮะเขาจะให้ไม่ให้ลูกค้าเข้าไปนะครับ นี่นะฮะ แต่ถ้าเราอยากได้อะไรนะเราต้องแจ้งให้พนักงาน ถ้าเขาไปหยิบมาให้เรานะครับเขาจะไม่ให้เราเดินเข้าไปหยิบเองนะฮะ นี่นะครับพวกเครื่องเขียนก็งด
1 แพ็คก็129 บาท
ครับผม งดจำหน่ายนะครับแต่ว่าต้องการอะไรบอกพนักงานได้นะครับ
ความสุขเพิ่มขึ้น เมื่อมีบัตรเครดิต Big C Platinum PayWave รับส่วนลดเพิ่มขึ้นทันที 5%